แค่เคาะมันยังหัวเลย
อืม เหนื่อยละ จะทำเสียงขากใหม่ดิ
มามา เห็นมาอีก
เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยแก้วกาแฟแล้วก็อะไรก็ขำ
มันเล่นเป็นแล้วอ่ะ เด็กสองเดือนไงกี่วันเนี่ย สามอาทิตย์ สองเดือนกับสามอาทิตย์
โอ้ยเนาะ
วันนี้ยี่สิบหก
ไปทั่ว
พฤศจิกา สองเดือนยี่สิบสองวันหัวเราะเล่นไปแล้วเหรอวะ
หาพวกก็ไม่ได้นะ สร้างว่าจะหาพวกมายังไง
อ่าโตอ่ะซื้อมาจะใส่อย่างเดียวว่าเสือกันหนาวสองชุด
โอ้โห